สวัสดีครับ ผมสอนดำพีเคครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ มีรักแฟนมวยอย่ามีอย่าเจ็บอย่าจน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณหลายครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับผมเด่นดวงประมงสว่างครับ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ แฟนๆมวยขอให้มีความสุขร่ำรวยๆครับผม
ซ้ำ
สวัสดีครับ ผม อนุรักษ์ธรรมชาติครับ ตัวแทนเทรนเนอร์พีเคครับ ปีนี้ก็ ปีใหม่เนี่ยขอให้ผมแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความสมหวังเนาะครับเนาะร่ำๆรวยๆเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอให้กราบวันเขาพร้อมพระอาจารย์
ครับผม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมสมหวัง มีเป็นเทรนเนอร์ค่ายพีเคครับ
อวยพรปีใหม่นะครับพี่
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับร่ำรวยเยอะๆครับ แล้วก็ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ความตั้งใจ อะไรได้ก็สมหวังปรารถนาครับ
ครับ ซ้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคน
ครับผม
ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย สู้ๆครับกับโควิด
ครับผมอาจารย์เทพฤทธิ์เนาะครับนี่เนาะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งสอง
สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ปัจจัยครับ ก็จะมาอวยพรปีใหม่นะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยครับ คิดสิ่งใดก็ ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ
ครับขอบคุณครับอ้ายครับซ้ำ
สวัสดีครับผมเทรนเนอร์พีเคครับชื่อ แต่ก่อนชกมวยก็วุฒิชัยเกียรติจันทร์ศิลป์ครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขมากๆครับ สุขภาพแข็งแรงร่างกาย ดีทุกคนประสบแต่ความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยนะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับซ้ำ
สวัสดีครับ ผมเบียร์เทรนเนอร์พีเคครับปีใหม่นี้ก็ ขอให้แฟนมวยที่ติดตามค่ายพีเคมีความสุขมากๆครับสุขสันต์ปีใหม่ครับเฮงๆรวยๆ ปีเก่าผ่านมาแล้วก็ขอให้ผ่านไปเรื่องไม่ดีผ่านไปปีใหม่มาก็ขอให้สุขสมหวังทุกเรื่องครับ
ครับสวัสดีครับผมวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหรือว่าวันฉลองสจต้มปลายจีนครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับคนไหนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายไวๆนะครับผมแล้วก็ร่ำรวยนะครับคนไหนที่ท้อแท้ก็ขอให้สู้ๆนะครับเริ่มต้นใหม่สู้ๆนะครับคนไหนที่ยังมีลมหายใจอยู่เราก็สู้ต่อไปนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับผมพระจันทร์ฉายพีเคสัญชัยมีครับหรือว่าพระจันทร์ฉายของหลวงปู่รีสอร์ทครับผมก็ปีใหม่นี้ครับผมก็ขอให้แฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศนะครับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคนไหนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ขอ ให้มันหายไปจากปีนี้ปีหน้าแล้วก็มาสู้ใหม่ครับขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญนะครับผมแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจกับค่ายมวยเคมาต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมยอดไอคิวพีเคสินชัยสัญชัยเยี่ยมครับ ปีใหม่นี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขความเจริญกันนะครับร่ำรวยเงินทองกันนะครับ มีความสุขกันนะครับผม ครับ